ทุกสถาบันนะครับ
ให้นั่งหน่อยปะบัง
วันนี้ต้องขอบคุณน้องทุกคนนะครับที่มา แสดงออกความคิดทางการศึกษานะครับ ผมต้องบอกนี้ครับ วันนี้ความคิดเห็นของเราตรงกัน ผมได้บอกมาหลายครั้งแล้วนะครับน้องหลายคนคงเคยได้ยินผมไม่เห็นด้วยกับการเอามหาลัยออกนอกระบบเลย ผมบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ นะครับวันก่อนผมก็พูดกับทางคณะอาจารย์อธิการบดีของมหาลัยราชภัฏนะครับ40 แห่งที่มาพบ แล้วผมก็บอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของ ในอดีตของบาง ทางสำนักงบประมาณกับหลายมหาลัย แต่เขาจะผลักภาระเหล่านี้ไปให้กับน้องๆนักศึกษาซึ่งเราไม่เห็นด้วย และก็บอกแล้วนะครับ ตราบใดที่ผมอยู่ตรงนี้ยังไงก็ไม่ให้ออกนอกระบบ เราจะเล่าให้น้องฟังนะครับจะเล่าให้น้องฟังถึงเรื่องเงินกองทุนกยศ เอาของกยศก่อนกยศที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับของกยศที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราจำได้ไหมครับตอนนี้น้องทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่เรียนหนังสือจบมาเนี่ยไม่มีงานทำใช่ไหม เงินไม่พอใช้ใช่ไหม นี่คือปัญหามาโดยตลอดที่หลักสูตรการศึกษาถูกกำหนดโดย กระทรวงศึกษาธิการ แต่ต่อไปเนี่ยนะครับภายใต้รัฐบาลนี้หลักสูตรการศึกษาจะต้องถูกกำหนดโดยศักยภาพของพื้นที่ก็คือไปดูว่าพื้นที่จังหวัดของเราเนี่ยมีทรัพยากรอะไร แล้วจะใช้ทรัพยากรนั้นน่ะมากำหนดเป็นหลักสูตรให้สอนเรามีงานทำให้ได้นะครับแล้วเป็นหลักเกณฑ์นะครับว่าต่อไปการประเมินสถาบันการศึกษาจะต้องประเมินจากการที่จบแล้วต้องมีงานทำ ถ้าสถาบันการศึกษาไหน ให้เราจบมาแล้วไม่มีงานทำสถาบันการศึกษานั้นถือว่าไม่ผ่านการประเมิน ซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับสิ่งที่พูดต่อไปนี้ด้วยนะครับว่าต่อไปเนี่ยที่น้องถามว่ากรอมันคืออะไรกรอคือเงินที่จะให้เราเนี่ยได้ใช้เพียงพอในระหว่างที่เราเรียนแต่ ถ้าจบมาแล้วไม่มีงานทำก็ยังไม่ต้องคืน ถ้าจบมาแล้วเงินเดือนไม่ถึง 16,000 บาทก็ยังไม่ต้องคืน นะครับเป็นการรับประกันการจัดการศึกษาของรัฐว่าจบมาแล้วต้องให้เรามีงานทำและต้องมีรายได้เพียงพอขั้นต่ำก่อนดีไหมครับ ถ้าได้เงินเดือน 16,000 ขึ้นไปเนี่ยผ่อนคืนสัก10 ปี 15 ปีเนี่ยผ่อนไหวไหม เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราคิดตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณน้องทุกคนนะครับที่มาแสดงพลังแล้วเราจะจับมือกันนะครับเพื่อที่ให้น้องทุกคนเนี่ย ได้มีโอกาสเรียนอย่างมีคุณภาพจบมามีงานทำนะครับแล้วก็ต้อง เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปด้วยนะครับและฝากน้องทุกคนไปด้วยว่าต่อไปมีอะไรนะครับขอให้มาบอกนะครับเวลายกม็อบไปเนี่ยไปกระทรวงศึกษานะครับจะได้รับกันเต็มที่เลยนะครับ และยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ วันนี้เก่งมากนะครับเก่งมากก็เป็นผู้นำที่มีคุณภาพแต่ว่าตอนช่วงต้นเรียนอยู่ไหนวะ แล้วบอกชื่อให้น้องทุกคนเขาฟังหรือยังผมชื่ออะไรบ้างแนะนำตัวมีจากหลายสถาบันเลยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยคนที่เก่ง
ครับผมชื่อนายกันพลเรืองรามนักศึกษาชั้นปีที่4 ครับ
ช้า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 
เอาครับผมชื่อนายกันพลเรืองรามนะครับนักศึกษาชั้นปีที่4นะครับคณะวิทยาการนะครับประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
แล้วก็บอกน้องนะครับเดี๋ยวภายในไม่นานนี้นะครับเราจะมีกองทุนที่เรียกว่ากองทุนตั้งตัวได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าน้องที่จบไปนั้น อยากทำงานอยากมีอาชีพอยากลงทุนอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะดูแลให้เพราะวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าจบไปเป็นได้ทั้งผู้ประกอบการและเป็นได้ทั้งมีงานทำมีรายได้เพียงพอด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลนี้ภายใต้ของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะดำเนินการให้กับน้องๆทุกคนดีใจไหมครับ นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและการเกษตรครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่บางทีอาจจะรุนแรงในบางความรู้สึกนะครับแต่เราก็ไม่ได้เป็นปัญญาชนที่อย่างปัญญาชนนะครับกับทำยังไงอย่างมีสติและก็มีปัญญานะครับขอบคุณครับ